สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราอยู่กับ Mitsubishi Space Wagon นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า Mitsubishi Space Wagon ติดตั้งจอ Android นะฮะเป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับหน้าจอ 10 นิ้วหน้าจอเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ฮะ อันนี้หน้าจอ 10 นิ้วเลยนะครับ ออกแบบพร้อมกับกรอบนะฮะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกรอบวิทยุเลยรวมมาถึงด้านล่างนี้ด้วยนะฮะแบบนี้เลย นะครับตัวนี้เล่น2แอปใน1หน้าจอได้นะครับ ลองดูนะครับเล่น2แอปใน1หน้าจอเราจะเห็นว่านี่เปิดแผนที่วัดผาซ่อนแก้วอันนี้เล่น YouTube นะครับในช่องแต่งรถอยู่นะฮะสามารถกดกึ่งกลางหน้าจอเพื่อปิดแอปใดแอปหนึ่งได้นะครับจะเหลืออยู่แอปเดียวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวสามารถเล่นได้นะฮะลองดูฮะ สัญญาณเน็ตแรงๆก็เชื่อมต่อไวๆนะฮะ เราเสียงหน้าจอได้นะครับดับไฟหน้าจอได้ด้วยฮะดึงลงมาฮะ นี่ฮะดับไฟหน้าจอแบบนี้ฮะ ทานแล้วกลับมาใหม่ได้อย่างนี้นะฮะ ตัวนี้ติดตั้งกล้องบันทึกหน้าระบบ Android พร้อมกับกล้องถอยนะฮะ Android เข้าเกียร์ถอยฮะ พอเข้าเกียร์ถอยกล้องตัดนะครับมีเส้นกะระยะของตัวกล้องให้ด้วยนะครับเพิ่มความปลอดภัยนะฮะในขณะเดียวกันนะครับเราจะเห็นว่าด้านบนนะครับตัวนี้ฮะ ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้มีไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บแบบนี้นะฮะ นี่แหละครับนี่เขาเรียกว่ากล้องบันทึกระบบ Android เป็นกล้องหน้านะครับ เรียกดูผ่านแอปพลิเคชันอาศัยหน้าจอ Android ของตัวเครื่องนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีหน้าจอของตัวเองนะฮะเดี๋ยวเราออกไปครับ เข้าที่หน้าจอ Home นะฮะหน้าจอ Home สวยงามมาก RAM 2 ROM 32 นะครับเวอร์ชัน10 ระบบสั่งเสียงด้วยนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ นี่ฮะ สังเกตดูนะแอปตรงนี้ฮะ ตัวสีฟ้าที่ชื่อว่า FHD DVR นะฮะภาพอาจจะปรับอัตโนมัตินะครับพี่น้องทุกท่านต้องขอโทษด้วยนะครับ แสงภายในค่อนข้างจะเข้มนะฮะ นี่ครับ เราจะเห็นว่ามีการบันทึกอยู่นะตัวนี้ฮะ นี่ฮะด้านหน้านะครับจะมีรถเต่าจอดอยู่ฮะ เราจะเห็นบนหน้าจอนี่จะเป็น รถเต่านะแสดงผลแบบนี้นะฮะนี่ฮะ นี่ครับนี่คือกล้องบันทึกระบบ Android นะครับ มีการบันทึกอยู่จริงนะฮะเราจะเห็นว่ามีไฟกระพริบตรงนี้ฮะ สามารถสั่งงานผ่านหน้าจอได้นะครับ ตั้งค่าผ่านหน้าจอได้เลยนะครับ ตัวนี้ยังมีเมมนะครับเก็บไว้อยู่ในตัวของตัวกล้องนะครับ โอเคนะฮะก็ครบครันฮะ พอเราเปิดไฟหรี่นะไฟจะด้านข้างจะขึ้นแบบนี้นะครับ
ใหญ่ช่องนี้
พอเราปิดนะครับ พอเราปิด พอเราปิดนะครับ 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 เราจะเห็นว่าด้านข้างไม่ติดนะไฟนะฮะ สังเกตไฟด้านข้างไม่ติดนะครับ เปิดครับไฟด้านข้างติดแล้วนะครับ นี่ฮะ แบบนี้ครับ โอเคนะครับ หน้าจอ home เป็นแบบนี้ฮะ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ สนใจนะครับ จอ Android ติดรถนะครับ ตรงรุ่น Built-in แบบนี้ในหน้าจอขนาด 10 นิ้วมาพร้อมหน้ากากนะครับ สเปคการใช้งานเทพๆนะครับ รองรับกล้องถอยและกล้องหน้าระบบ Android จัดชุดอยู่ที่ ไม่แพงเลยนะครับ สอบถามมาในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ ทัชแบบลื่นไหลมากๆเลยนะฮะ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้นะแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ